โอเคครับสวัสดีทุกคนด้วยนะฮะคือวันนี้เราก็จะมาใส่กับดักหนูกันอีกเช่นเคยนะฮะจากคลิปที่แล้วนะที่เราใส่คือตรงนี้ที่เดิมของเรานะฮะเดี๋ยวเราจะมาใส่ที่เดิมของเราเลยนะครับผม โอเค คือ ตัวนั้นมันจะเป็นตัวแม่ของมันนะฮะแต่ตัวนี้มันน่าจะเป็นตัวลูกของมันเดี๋ยวอยู่ตรงไหนวะ โอเคครับท่านผู้ชมตรงนี้ฮะนี่ฮะ ที่เดิมเลยนะครับ นี่ ตอนนี้ข้าวเราก็ปลูกใหม่แล้วนะโอเคนะเดี๋ยวเรามาใส่กันเลย เป็นไงครับนี่ โอเคเรามาใส่กันเลยนะฮะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวเราวันพรุ่งนี้เรามาดูกันนะว่ามันจะโดนหรือไม่โดนฮะตรงนี้ โอ้ผมว่ามันคงไม่เหลือหรอกนะ โอเคใส่แบบนี้เลย คราวนี้เราไม่ต้องสนโลกแล้วนะ ไม่เหมือน ครั้งที่แล้ว โอเค วางตรงหน้าประตูมันเลยประตูบ้านมันเนี่ย ถ้ามันมาเจอมันก็จะกินแน่นอนเลย เพราะว่านี่มันคือสิ่งที่อร่อยที่สุดของมันแล้วเพราะว่ามันชอบกัดข้าวดูสิตรงด้านตรงกลางนู่น กัดหมดเลย ไอ้หนูบ้า โอเค ผูกไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ยังเหลืออีก3อัน โอเคตอนนี้เราก็ใส่อีกด้านหนึ่งนะ เอ้า อาหารมันหลุด เดี๋ยวมันได้กินฟรีสัก นั่นปึกเลยนะจ๊ะ มากินฟรีไม่ได้แล้วน้อง โอเค ตรงนี้เราก็จะดักซ้ายขวาออกมาให้หมดเลยนะ ซ้ายขวาหน้าหลังหมดเลย มันจะไม่มีทางออกอย่างแน่นอนเพราะว่ามัน ไปกินแดกข้าวของเราให้หมดเลย นี่โอ้ยเกือบโดนมือกูแล้ว จับทั้งลูกทั้งพ่อทั้งแม่เลย เชี่ย มาดิน้อง มึงจะไม่ได้กินข้าวกูอีกต่อไป ถ้ามึงยังรอดนี่กูถือว่ามึงสุดยอดมาก มึงฉลาดอย่างโคตร พ่อกับแม่มึง อุ้ยดักตรงนี้อีกรอบนึง นะฮะ โอเค ปื๊ด โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาอีก1วันแล้วนะคือเราจะพาทุกคนไปดูกันเลยนะฮะว่ากับดักของเราเมื่อวานนี้มันจะโดนหรือไม่โดนฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลย เดี๋ยวกันนะ คือผมไม่ได้ไปดูนะผมไม่ได้ไปดูด้วยนะ ถ้าผมให้แม่ผมไปดูนะครับ คือผมจะไม่ได้ถ่ายนะตอนนั้นผมจะถ่ายหนูตัวหนูให้คนดูเลยนะฮะ ว่ามันจะโดนหรือไม่โดน เดี๋ยวรอดูกันฮะนี่ครับทุกคนนี่คือหนู ที่โดนกับดักของเราเมื่อวานนี้นะดูสิ โอ้โห เราไม่ได้ไปดูนะ คือเราไม่ได้ไปนะคือแม่เราไปดู เนี่ยฮะมันโดนตัวหนึ่งครับผม ตัวใหญ่มากดูสิ เลือดไอสัตว์เลือด ดูสิ ตายแล้วนะ โอเคก็นั่นแหละนะทุกคนนะ คือตัวเมื่อกี้มันก็ใหญ่เท่ากับตัวที่ผมใส่ตอนที่แล้วเลยนะ คือบางทีมันอาจจะใหญ่กว่าตัวที่แล้วก็ได้นะ เพราะว่าตัวนี้เราใช้เวลาในการไปดูมันนานเกินไปนะฮะ มันก็จะทำให้ตัวมันเล็กลงนะครับ เพราะว่ามันเกิดจากความร้อนนะครับท่านผู้ชมนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะครับก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะกดติดตามผมด้วยขอบใจครับทุกคน